สวัสดีค่ะ Guay Kanta นะคะ เข้าครัวกับกันตะวันนี้นะคะ เราทำเมนูที่ ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ว่าเป็นเมนูที่ เกี่ยวกับเครื่องแกงพริกแกงนะคะ ก็เลยจะมานำเสนอเมนู แกงส้มนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมีตัวช่วยนะคะ ที่ประหยัดเวลาแล้วก็ช่วยให้รสชาติดีมากๆ ก็เลยจะมานำเสนอน้ำแกงส้มสำเร็จรูปนะคะ ตาแม่ประดับนะคะ รับรองว่าอร่อยเพราะว่าลองมาหลายๆยี่ห้อแล้วนะคะ ยี่ห้อแม่ประดับเนี่ยไว้ใจได้ที่สุดอร่อยที่สุดแล้วนะคะ สั่งมาจาก Lazada เนี่ยก็ขวดละ เจ็ดสิบห้า บาท ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ สามขวด สองร้อยสิบ บาทนะคะ น้ำพริกแกงส้มสำเร็จรูปตามแม่ประดับนี้นะคะ เขาบรรจุอยู่ในขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ก็พอดีสำหรับหนึ่งมื้อนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมของปลาช่อนด้วยนะคะ และเครื่องแกงเนี่ย รับรองว่าถูกปากแล้วก็รสชาติเข้มข้นค่ะ สำหรับคนชอบแกงส้มค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ผักที่เราใช้วันนี้นะคะ จะมีทั้งดอกแครผักกระเฉดแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ แล้วแต่ผักที่เรามีแต่ละบ้านเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบพวกแครอทก็ใส่ได้ หรือว่ามีมะละกอก็ใส่ไปด้วยได้นะคะ ในน้ำแกงส้มปรุงสำเร็จตาแม่ประดับนะคะ เขามีเนื้อปลาช่อนอยู่แล้ว ที่เราทำวันนี้เราจะใช้เนื้อปลานิลนะคะ แล่เป็นชิ้นๆค่ะ พอเราต้มน้ำแกงส้มจนเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อปลานิลลงไปนะคะ ยังไม่ต้องคนนะคะ รอจนเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอปลาสุกแล้วถึงค่อยใส่ผักลงไปค่ะ เอาผักที่สุกยากก่อนนะคะ แล้วก็ผักที่สุกง่ายๆเปื่อยง่ายเนี่ยเอาไว้ทีหลังค่ะ ส่วนตัวแล้วน้ำแกงปรุงสำเร็จเขาปรุงรสชาติมาได้พอดีแล้วนะคะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็อาจจะเติมน้ำมะขามเปียกได้ค่ะ หรือว่าอาจจะเติมกระชายบุบลงไปเพิ่มความเข้มข้นอีกหน่อยค่ะ ผักเริ่มยุบผักเริ่มสลดแล้วนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ลองสั่ง น้ำแกงส้มสำเร็จรูปตาแม่ประดับไปลองทำกินกันเองที่บ้านดูนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ